ผลปรากฏว่าเป็นพาร์กินสันตอนแรกไม่เชื่อ
อ๋อเป็นพาร์กินสันอ่า
ไปศิครินทร์ก่อนเขาบอกเป็นออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ
ก็เลยเบี่ยงไปที่สถาบันประสาทเขาลงความเห็นว่า
อือฮึ อืม
ตรงกับศิครินทร์นะคะ
อืม
แล้วให้ยามาทาน
ค่ะ ยาพาร์กินสัน
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วทีนี้ดีขึ้นไหมคะเริ่มแบบความช้าการแบบว่าหยิบจับของไม่ได้หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ช่วงถ้ายาคุมอยู่ก็จะดีขึ้น
ก็จะดีโอเค
แต่ถ้า ยา drop ลงมันก็จะ ช้าๆเกร็งๆเวลาเราทำอะไรไม่ทันมันจะ
อ๋อ
คือสมองเราอยากให้ทำแต่มันไม่ทำมันก็จะเกร็งปวดหัว
อ่า อ๋อมันก็จะมีปวดหัวถ้าสมมติว่าจะทำอะไรแล้วเราจะทำเร็ว
ไม่ได้ดั่งใจ
โอเคแล้วคุณพี่มีแบบเหมือนชักสั่นอะอะไรอย่างนี้มีไหมเหมือนแบบสั่นแบบว่าทั้งตัวขาสั่นแขนสั่นอย่างเงี้ยค่ะ
มีตอนที่นอนแล้วจะกระตุกเฉยๆไม่มีสั่นแบบนั้นค่ะ
อ๋อนอนแล้วก็จะกระตุกอันนี้คือเร็วๆนี้หรือว่าเมื่อหกปีที่แล้วนะคะ
ขาจะกระตุก เร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อเร็วๆนี้ตอนนอนใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนอนขาจะกระตุกกระตุกขึ้น
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
กลางวันเหมือนใช้ชีวิตปกติเดินไปกินข้าวหรือว่าเดินเดินออกไปหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือส่วนใหญ่จะไม่มีมันจะเป็นอาการเหมือนกับว่าช้าอย่างเดียวใช่ไหมคะเหมือนเมื่อกี้ที่หนูเห็นใช่ไหมอืมอืมอืม
จะช้าแข็งๆ ใช่ค่ะ บางทีถ้าวันไหนมัน ไม่มีแรงเลยมันก็ ผล็อย แบบ
อ่อนแรงเอาแบบอ่อนแรงไปแต่ว่าเรื่องอาการที่เหมือนกับสั่นๆเกร็งๆอันนั้นจะเป็นตอนนอนมากกว่า
อ่อนแรงไปเลย ใช่ค่ะ ตอนนอนกระตุก
โอเคแล้วทีนี้อ๋อเหมือนพอรักษามาเรื่อยๆกินยาเรื่องพาร์กินสันมาแล้วอาการพวกนี้มันเบาลงไหมคะ
ทรงๆค่ะ
ทรงๆ
ค่ะ
ก็คือไม่ได้ดีขึ้น คืออาการชาก็ยังคงเดิม แล้วก็เรื่องของอาการแบบว่าตอนนอนแล้วยังแบบสั่นๆเกร็งๆก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังมี กระตุกขากระตุก
กระตุกเนาะ
ช่วงใกล้นอนเนี่ยจะปวดพลิกไปพลิกมาจะปวดมือปวดสะบักเนี่ยค่ะ
อ๋อไม่ถึงปวดเมื่อยตามร่างกายอืมโอเค
กว่าจะหลับก็ใช้เวลาหน่อยใช่ค่ะ กว่าจะหลับได้ก็นานพลิกไปพลิกมา
อ๋อโอเคค่ะแล้วอ่ะอย่างยกตัวอย่างเหมือนถ้าเหมือนเมื่อคืนอย่างเงี้ยค่ะหลับ ได้นอนหลับจริงๆกี่โมงเอ่ย
ประมาณ4 ทุ่มอะค่ะ
สี่ทุ่มโอเคแล้วต้องตื่นกี่โมงคะ
ตื่นขึ้นมาก็ประมาณตี 3บ้าง
อ๋อตีสามโอเคแล้วแล้วในช่วงนั้นคือ
ก็นอนได้ดี
หลับสนิทไหม
หลับสนิทค่ะ
ห้าชั่วโมงอ๋อก็คือหลับสนิทดีอ๋อโอเคค่ะ
แต่กว่าจะนอนหลับได้ก็จะปวด
ก็จะปวดเมื่อยไปหมด
เกร็ง มือเราไม่รู้จะเอามือไปไว้ทางไหนดี
แล้วทีนี้เรื่องปวดคุณพี่มีบรรเทาอาการอย่างอื่นมีไหมคะเช่นแบบ สมมุตินะกินยาหรือได้ไปนวดอะไรอย่างนี้เคยรักษาไหมเอ่ย
ไปรักษานวดแผนโบราณแล้วก็อบสมุนไพรค่ะ
อืม แล้วอาการเบาลงไหม
ก็จะเบาช่วงที่เราไปทำ
อ่า
การนอนอบหรือนวดอะค่ะ
มันก็จะดีในช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ช่วงณขณะนั้น
อ๋อโอเคแล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนกลับมาเป็นอีกแต่ว่าก็คือไปนวดตอนที่มีอาการแต่ไม่ได้ไปรักษาต่ออะไรอย่างนี้ต่อเนื่องใช่ไหม
ก็เหมือนเดิม ไม่ได้ต่อเนื่องค่ะ
อื
รักษาเฉพาะเราปวดเราก็ไป
ม คุณพี่มีโรคประจำตัวอย่างอื่นไหมนอกจากพาร์กินสัน
ไม่มีค่ะ มี Office Syndrome กับพาร์กินสัน 2โรค
อ๋อสองโรคใช่ไหมคะโอเคแต่ว่าทานข้าวอะไรทำกับข้าวได้ปกติเนาะ
ค่ะ ทำกับข้าวได้ปกติค่ะ แต่จะช้าๆค่ะ
อืม อืมจะช้าๆใช่ไหมคะเออเมื่อกี้หนูพอเห็นละคือจริงๆเหมือนตัวพาร์กินสันนะคะเหมือนมันเป็นความเสื่อมของอายุด้วยแต่ว่า เออมันจะมีปัญหาเหมือนตัวแบบ เออพวกเส้นประสาทหรือความเสื่อมอะไรเงี้ยทีนี้มันก็จะเกิดจากแบบถ้าสมมติเราคิดจะทำอะไรที่มันละเอียดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะทำได้ช้าอันนี้คือหมายถึงว่ามันเป็นสาเหตุของตัวโรคอะเนาะจริงๆพาร์กินสันส่วนใหญ่จะพบก็คือส่วนใหญ่นะ 60ปีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะน้อยกว่า60มันจะน้อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ ขาขวาจะไม่มีแรงค่ะ
ขาข้างขวาไม่มีแรง
มันจะกระดิกเนี่ย กระดิกไม่ค่อยได้
อ๋อ โอเค
ใส่รองเท้าจะช้าต้องใช้เท้าซ้ายช่วยเหยียบรองเท้าแล้วก็ดึงออกค่ะ
อืม ไหนลองอ่ะยกขาข้างขวาขึ้นแล้วทีนี้คุณพี่ลองกระดกข้อเท้าขึ้นลงได้ไหมคะแค่ข้อเท้าก่อน อ่ะช้าๆเนาะโอเคได้นะแล้วลองแบบว่ากระดกนิ้วเท้าดูอะค่ะ อ่ะสมมุตินะอย่างนี้ก็คือกระดกข้อเท้าขึ้นลงคือแบบนี้เนาะเมื่อกี้ทำได้แล้วถ้าเหมือนนิ้วเท้าเอาแค่นิ้วอะค่ะอย่างเงี้ยพอทำได้ไหม อืมอันนี้คือทำได้เนาะนับถึง15นะ1
ทำได้แต่ไม่มีแรง
14 15อ่ะมันเหมือนแรงมันเริ่มตกแล้วก็เริ่มสั่นนิดนึงเนาะอันนี้นะ12 13 14 15อันนี้ดูมีแรงมากกว่าแล้วก็แบบควบคุมได้อันเนี้ยมันจะสั่นมากกว่าเนาะข้างขวา